และนี่คือเบิร์ดดอนนั่นเองครับผม เบิร์ดดอนนะครับผมจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ประหลาดนะครับผมส่วนสูงอยู่ที่ หกสิบสอง เมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ตัน ดาวบ้านเกิดก็คือดาวโลกนั่นเองครับผม เบิร์ดดอนนะครับผมยังได้ปรากฏตัวมาในซีรีส์ของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับผมที่เป็นซีรีส์เรื่องแรก ต่อมาคือเมบิอุสนะครับผม แล้วก็ยังมีอุลตร้ากาแล็กซี่เมกามอนสเตอร์แบทเทิลนะครับผมเมกามอนสเตอร์แบทเทิลอุลตร้ากาแล็กซี่ลีเจนด์เดอะมูฟวี่อุลตร้าแมนซาก้านะครับผมอุลตร้าแมนกิงกะอุลตร้าแมนกิงกะเอสอุลตร้าแมนเอ็กอุลตร้าแมนออฟแล้วก็ยังมีอุลตร้าไฟออฟ หลังจากนั้นก็ยังมีอีกครับผมยังมีอุลตร้าแมนไทกะครับผมอุลตร้าแมนแซดนะครับผม แล้วก็มีแค่นี้แหละครับผม
เบิร์ดดอนนะครับผมจัดได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับผมเป็นอันดับต้นๆของสัตว์ประหลาดทางเลือกของอุลตร้าแมนเลยครับผมรองลงมาจากเหล่าแซตตอนโกโมล่าเรดคิงพวกนี้นะครับผมรวมถึงบาตันด้วยครับผมซึ่งเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการพ่นไฟได้นะครับผมแล้วก็บินได้แถมอาวุธร้ายของมันเลยนั่นก็คือพิษที่อยู่ใต้ต่อมแก้มของมันครับผมเป็นต่อมเหงื่อที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเคยฆ่าอุลตร้าแมนหลายคนมานับไม่ถ้วนครับผมรวมไปถึงโซฟี่และก็ทาโร่นะครับผมเมบิอุสด้วยแล้วก็มีหลายๆคนเลยครับผมจัดได้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมมาทำตัวนี้นะครับผมในฉบับเต็มก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ยา